สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเป๊กฝนรถกระบะนะครับ วันนี้ผมมีรถกระบะเข้าใหม่ครับ คันนี้หล่อไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับ เป็นคันไหนไม่ได้ นอกจาก Toyota Revo Rocco นะครับ คันนี้ สองจุดแปด รุ่น G นะครับ ตัวท็อปเลยนะครับ คันนี้เป็นรถจดทะเบียน เป็นรถซื้อปี หนึ่งเก้า นะครับ หนึ่งเก้า ปลายปี จดทะเบียน สองศูนย์ ต้นปีนะครับ เป็นรถยังเป็นปีใหม่ๆนะครับ ไมล์น้อยๆนะครับ คันนี้เป็นรถกระบะที่ไมล์พอดีพอดีนะครับ ไมล์น้อยพอดีพอดีครับ ประมาณนี้ก็ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ สนใจนะครับ หารถกระบะหล่อๆเท่ๆสีดำแบบนี้ คันนี้ต้องบอกเลยว่าคลิปของผมเนี่ยมั่นใจว่าลงคนแรกนะครับในร้านแน่นอน เพราะรถเพิ่งเข้าเมื่อวานตอนเย็นนะครับ วันนี้นะครับ เจ็ดโมงผมมาถ่ายแล้วนะครับ ให้พี่ๆชมกันนะครับ ช่องผมนะครับ อยากให้พี่ๆกด ซับสไครบ์ เอาไว้นะครับ พี่ๆจะได้ความสดใหม่นะครับ นี่รถสภาพที่เพิ่งเข้านะครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับเพิ่งเข้ายังไม่ได้ล้างลุยๆมาแบบนี้นะครับ ผมมาถ่ายให้พี่ๆชมนะครับ แล้วก็ถ้าล้างเสร็จแล้วปรับสภาพเสร็จแล้วเก็บงานชิ้นเล็กเสร็จแล้วนะครับ ถ้ามีโอกาสผมจะนำมารีวิวให้พี่ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เริ่มต้นนะครับที่ด้านท้ายกันก่อนนะครับ สติกเกอร์ Rocco แบบนี้นะครับ บ่งบอกถึงความดุดันนะครับ แล้วก็ความสวยความหล่อนะครับ ประมาณนี้ นี่ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายก็ยังใสๆใหม่ๆนะครับ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเลยนะครับ บันไดขึ้นนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีเทานะครับ สวยๆคันนี้ทะเบียนเป็นชลบุรีนะครับ แต่ว่าก่อนโอนให้ลูกค้าเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพให้ทุกคันนะครับ ตามมาตรฐานของเพชรยนต์ ประตูท้ายนะครับ มีรอยเลอะรอยฝุ่นนะครับ แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าใช้งานปกตินะครับ อันนี้มีกล้องมองหลังนะครับ เชื่อมต่อกับจอด้านหน้านะครับ ตรงนี้เป็นสีเทาด้าน ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์ไฮลักซ์นะครับ แล้วก็ด้านล่างครับ สัญลักษณ์รีโวนะครับ นี่สติ๊กเกอร์นะครับ อยู่นะครับ ไม่ได้มีรอยถลอกรอยอะไรนะครับ ปกติ ครับ นี่เดี๋ยวเราจะมีการเก็บงานให้ก่อนนะครับ ก่อนส่งมอบทุกคันมีการเก็บงานนะครับ ล้อนะครับจะเป็นแม็กสิบแปดนะครับ แม็กสิบแปดเดิม เดิมโรงงานเลยครับ ดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับ ยางดันลอป อันนี้ก็เป็นยางเดิมนะครับ ยางปีหนึ่งเก้าเดิมเลย เลขคัสซีนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ ตัวตัวคัสซีครับ เลขตัวถังนะครับ อยู่ครบนะครับ ด้านล่างก็มีรอยฝุ่นรอยอะไรเป็นเรื่องปกตินะครับ นี่ยางสำรองอยู่ด้านหลังเห็นไหมครับ สภาพเดิมๆนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราเก็บงานชิ้นเล็กให้นะครับ เรารับประกันนะครับ รถทุกคันของบริษัทเพชรยนต์นะครับ ไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ รับประกันโครงสร้างเดิมอย่างแน่นอน เคฟล่านะครับ ตัวมือเปิดก็เป็นเคฟล่า นี่ครับมีกุญแจ smart keyless นะครับตรงนี้เขาก็แต่งให้แล้วเป็นลาย Kevlar นะครับนี่ครับสัญลักษณ์ สองจุดแปด นะครับคันนี้เป็น สองจุดแปด รุ่น G นะครับ แค่ล้อนะครับก็เท่แล้วนะครับคันนี้ นี่มาดูไฟด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับแบบปรับระดับได้นะครับแล้วก็ตัวเอ่อ daytime นะครับลากยาวตรงนี้เลยนะครับขับเท่ๆหล่อๆกันนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีชุดไฟสปอตไลท์ให้นะครับไฟสปอตไลท์คู่หน้า มีครบครบนะครับกระจังหน้านะครับเป็นตัวแบบหน้าหล่อนะครับสีออกเอ่อเทาเข้มนะครับเงาเงาแบบนี้นะครับมีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็บนบนล่างนะครับก็จะเป็นเอ่อชุดระบายอากาศนะครับเป็นแบบลายรังผึ้งนะครับดูสวยงามพี่ๆท่านไหนนะครับกำลังมองหารถเอ่อรถกระบะสี่ประตูตัวท็อปนะครับสีดำเกียร์ออโต้เนี่ยไมล์น้อยๆปีใหม่ๆคันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับประหยัดกว่าออกห้างนะครับหลายแสนบาทเลยนะครับคันนี้น่าจะประหยัดกว่าออกห้างนะครับประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่าออกห้างมานี่ ล้านกว่าบาทนะครับตอนนี้เหลือแค่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับบอกราคาพี่ๆเลย แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนี่ครับมันก็จะมีรอยบ้างนะครับเล็กน้อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บสีให้นะครับทำการขับ ขัดเคลือบนะครับแล้วก็เก็บงานชิ้นเล็กนะครับทุกอย่างนะครับแต่ว่าเรื่องของโครงสร้างเนี่ยครับเรารับประกันอันนี้ให้พี่ชมรอบๆคันรถแบบมาแบบยังไม่ล้างนะครับแต่ด้านในเนี่ยตะกี้ผมเข้าไปนั่งแล้วนะครับด้านในเนี่ยต้องบอกเลยว่า สภาพดีนะครับสภาพดีล้างเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผมให้ดูนะครับในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับโครงสร้างเดิมนะครับตรงพวกขอบยางอะไรอันนี้ขอบยางแน่นมากนะครับไม่เคยแบบเออแกะอะไรเงี้ยเลยนะครับนี่ให้ดูนะครับตัวแก้มประตูตรงนี้นะครับ ก็น็อตเดิมๆนะครับไม่เคยขยับ อาจจะดูยากสักนิดนึงครับเพราะว่ารถเป็นสีดำน็อตมันก็สีดำนะครับประมาณนี้ ด้านในนะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเบาะหนังแบบปรับไฟฟ้าครับสำหรับด้านคนขับนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับก็เป็นแบบปรับแมนนวลนะครับแต่ว่าก็ถือว่าใช้งานง่ายแล้วก็เบาะเนี่ยสภาพยังดีนะครับ ยังแบบเออกดไปนี่ยังแบบแน่นๆเด้งๆอยู่เลยนะครับเป็นเบาะดำเดินด้ายขาวนะครับแล้วก็มีตัวโอบอุ้มด้านข้างนะครับให้ดูแบบสปอร์ตนะครับนั่งสบาย นี่ เดี๋ยวผมจะเข้าไปสตาร์ทให้ดูเดี๋ยวผมแต่ก่อนอื่นพาไปดูด้านหลังก่อนนี่ตรงนี้ครับ เอกลักษณ์ของตัว Rocco เลยนะครับ roll bar นะครับ roll bar สีนี้นะครับ สีออกเอ่อเทานะครับเทาประกายประกายแบบนี้นะครับสวยงามนะครับ สีดำก็เป็นอีกสีหนึ่งที่สวยนะครับตอนนี้นะครับถ้าเป็นสเปค สองจุดแปด รุ่น G นะครับ ทางบริษัทเพชรยนต์นะครับเรามีสีขาวนะครับไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กิโลนะครับปี หนึ่งเก้านะครับ คันนั้นราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน แต่ถ้าเป็นคันนี้รถเพิ่งเข้าใหม่นะครับ Rocco สีดำ ปี หนึ่งเก้า ปลายปีจด สองศูนย์ ต้นปีนะครับคันนี้ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับเพราะไมล์น้อยกว่านะครับแล้วก็เป็นรถที่ใหม่กว่านะครับประมาณครึ่งปีนะครับราคาก็จะแพงกว่าราคาสูงกว่าครับประมาณสัก หกหมื่น บาทนะครับแต่พี่ๆได้รถที่ไมล์น้อยกว่าแล้วก็ปีใหม่กว่าเกือบเกือบหนึ่งปีเลยนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับชอบสีขาวไปสีขาวไข่มุกนะครับไปอีกคันนึงนะครับถ้าชอบสีดำนะครับคันที่ผมรีวิวนี้อยู่เลยน่าสนใจมากๆ นี่กุญแจสำรองอะไรมีให้ครบนะครับกุญแจสำรอง เอ่อมีตั้ง สามสี่ ดอกนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นรีโมทนะครับ จะมีให้สองดอกครับ ก่อนอื่นนะครับอ่าให้ดูตรงนี้ก่อนระบบไฟฟ้านะครับ ควบคุมด้านข้างมีให้ครบๆเลย ลำโพง tweeter นะครับ มีให้นะครับ นี่ ดูตรงนี้นะครับ พวกปรับลมยาง อันนี้เขาเช็คไปล่าสุดนะครับ ที่ B-Quik นะครับ เดือนแปดนี่เองเมื่อสองเดือนที่แล้วนี่เองนะครับเพิ่งเช็คอ่าเพิ่งเช็คระยะไปนะครับ เพิ่งไปแบบปรับไปแบบเอ่อเข้าศูนย์มานะครับ นี่ครับน็อตนะครับน็อตเดิมไม่เคยขยับนะสำหรับประตู ด้านข้างนะครับ แบบนี้เลยสวยๆนะครับลำโพงด้านล่างมีนะครับ ด้านบนมีลำโพง tweeter ให้อีกสองตัวนะครับสำหรับตัวนี้ครับปุ่มนะครับจะเป็นแบบปุ่มแบบ push start และ ให้ดูนี่ครับ เบาะปรับไฟฟ้าแบบแปดระดับนะครับเราต้องบอกเลยว่าคันนี้ระบบความปลอดภัยนะครับ มีให้ครบคันนะครับแอร์แบ็กมีรอบคันเลยนะครับ ระบบรักษาความปลอดภัยเขาดีมากๆ ผมสตาร์ทให้พี่ๆชมดีกว่า นี่สตาร์ทแล้วนะครับ อย่างเท่นะครับจอ เข้ามานั่ง feel คล้ายกับนั่งพวก Fortuner นะครับ ทั้งตัวเบาะนะครับ แล้วก็ตัวคอนโซลนะครับ คล้ายแบบของ Fortuner โฉมใหม่เลย นี่ครับไมล์เจ็ดหมื่นแปดพัน แปดร้อยสามสิบสี่กิโลนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ ลดเสียงเอานะเสียงดัง นะครับ นี่ครับพวงมาลัย multifunction รับสายวางสายตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ multifunction ที่สามารถปรับกับหน้าจอด้านในนะครับ ตรงนี้ปรับตรงนู้นนะครับ จอนะครับเป็นจอ touch screen นะครับ จอ touch screen เอ่อเชื่อมต่อบลูทูธ ดี วี ดี อะไรเงี้ยครับได้ ครับ ผมลดเสียงดีกว่า อ่าแล้วที่สำคัญเวลาเรากดเราถอยหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ตัว เอ่อกล้องนะครับ กล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ เป็นแบบดูตรงนี้นะครับ เป็นแบบ Bird Eye View ก็มีนะครับ เป็นแบบ ดูด้านบน แล้วก็จอเป็นจอภาษาไทยด้วยนะครับ เข้าใจง่ายใช้งานง่ายครับ นี่คอนโซลหน้าก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ตัดกับขอบโครเมียม ต้องบอกนะครับ รถยังไม่ได้ล้างนะครับ แต่สภาพถือว่าดีมากๆเลย ด้านบนนี่ที่ใส่แว่นตากันแดดมีให้นะครับ ไฟ ปกตินะครับ ใช้งานได้ สำหรับเพดานก็จะเป็นสีออกเอ่อเทาเข้มนะครับ มี cooling box นะครับ cooling box ก็คือเอ่อเวลาเราแช่เครื่องดื่มนะครับจะเป็นแอร์จ่อนะครับทำให้แบบนมกล่องนะครับ หรือว่าเอ่อน้ำกระป๋องเป๊ปซี่โค้กนะครับ ก็สามารถแช่ตรงนี้ได้นะครับ ด้านล่างนะครับ ก็มีตัว เอ่อเขาเรียกว่าเก๊ะนะครับ ใส่ของอเนกประสงค์นะครับ ก็อันนี้ผมให้ดูนะครับ พวก ประกันเก่าอะไรเงี้ยครับ ก็ยังอยู่ ครับ พี่ๆท่านไหนนะครับชอบนะครับ ผมแนะนำนะครับคันนี้เลย นี่ระบบแอร์นะครับจะเป็นแบบออโต้นะครับแอร์ออโต้ แล้วก็เอ่อตัว นี่ครับ มีตัวจอ ดี วี ดี นะครับก็สามารถปรับได้นะครับ ผ่านรีโมทเลย Power Outlet มีให้ครบนะครับ คันนี้เป็นแบบขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ถ้าเป็นขับสี่ตรงนี้จะมีตัวตัวหมุนนะครับ ที่วางแก้วน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ เกียร์อัตโนมัติเจ็ด speed นะครับ แบบขั้นบันไดแบบนี้เลยนะครับ มีให้ปรับโหมด Eco Power ด้านนี้ ด้านในถือว่าสวยนะครับ พี่ๆท่านไหนกำลังมองหารถ เอ่อ Rocco นะครับ ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ สองจุดแปด นะครับ ขับมันๆนะครับ ต้องคันนี้เลย นี่ด้านหลังก็กว้างขวางนะครับ เบาะหนังนี่แทบไม่ได้ใช้ครับ ด้านด้านหลัง อ่าที่สำคัญนะครับ สองจุดแปด เนี่ยครับเขาจะมีตัวเขาเรียกว่าแอร์หลังนะครับ ให้ด้วย พาไปชมด้านหลังครับ อึ๊บ นี่ พาชมด้านหลังนะครับ ก็มีลำโพงปกตินะครับ เบาะหนังนะครับ สีดำเดินด้ายสีขาวนะครับ ที่สำคัญมีแอร์หลังนะครับ กระเป๋าด้านหลังใส่ก็จะมีที่แขวนนะครับ ถุงช้อปปิ้งนะครับ แล้วก็มีกระเป๋าจิงโจ้อะไรอย่างเงี้ยครับให้ปกติ มีให้ดูเพดานครับ เพดานด้านบนนี่ใสๆใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่ๆนะครับ ไปชมด้านหน้าดีกว่านะครับ ไปดูห้องเครื่องกันครับ มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันนะครับ ว่าเดิมขนาดไหนครับ นี่ขออนุญาตเริ่มต้นที่ฝากระโปรงหน้านะครับ รอย mark นะครับ อยู่ครบนะครับ สติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ ให้ดูด้านข้างกันดีกว่า พวกแก้มพวกอะไรแบบนี้ครับ เดิมนะครับน็อตไม่เคยขยับแน่นอน นี่ plate นะครับ ตัว plate หมายเลขห้องเครื่องนะครับ ก็อยู่ครบนะครับ เดิม วันนี้นะครับต้องบอกเลยว่า แดดแรงมากนะครับ ตอนนี้แค่เจ็ดโมงกว่าแดดแรงมากนะครับคันหน้านะครับ เดิมๆเลยคันนี้ พี่ๆท่านไหนนะครับกำลังมองหา Toyota Revo Rocco สีดำหล่อๆนะครับหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะครับ ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับเจ็ดแสน เอ่อแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับ ขออภัยแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน รถปีหนึ่งเก้าจุดสองศูนย์นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลนะครับ Rocco ดำเกียร์ออโต้นะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกในรถนะครับ ครบครันแบบนี้นะครับ นานๆมาทีนะครับ อยากไม่อยากให้พี่ๆพลาดนะครับ สามารถติดต่อผมได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ หรือ add ไลน์ พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ พี่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับ รถสวยเข้าใหม่ยังไม่ล้างแบบนี้นะครับ ช่องผมเน้นสดใหม่นะครับ นำมาให้พี่ชมก่อนใครแน่นอน ยังไงวันนี้ผมขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
Open your eyes.